ถ้าจะดูกันเยอะขนาดนี้นะได้เลยเดี๋ยวจัดให้ ในเมื่อเกมมันออกมา 10% แล้วแต่เพลงมันจะดังไปไหนเนี่ยลดเสียงแป๊บ ไปเล่นกันดีกว่ากดถูกปุ่มด้วยเวรตะไลลืมตั้งค่าจอยคิดแล้วว่าฉันจะเล่นวันจันทร์ข้ามไปวันอังคารแม่งเฮ้อจะยากอะไร กระตุกเหมือนเดิมเลยคราวหน้าแก้ไม่ให้กระตุกเลยนะ กางเกงในเพิ่มมาหลายลายดีนะเนี่ย มีศาลเจ้าประจำบ้านด้วยสุดยอดแปรงของรุ่นพี่เซมไปเอามาขัดรองเท้าหรือไงเนี่ยฮะผ้าติดแผลของเซมไปมีเลือดติดอยู่ด้วยเอามาทำไมเหรอน้องสาวแอปเปิลที่เซมไปแดกเข้าไปแล้วตัวละครกูจิตหน่อยๆแล้วล่ะเนี่ย Go to เอ้ยมีอะไรด้วยขอลงไปดูหน่อยแล้วกันเขาไม่ลงไปดูเลย อ้าวว้านี่มันเมืองนี่ เฮ้ยโหสุดยอด ยันเละโอ้โหนี่เลี้ยวใช่ไหมเนี่ยกระโดดแบบไม่เอาขาตั้งด้วยสุดยอด ถ้ามันจะเลี้ยวยากขนาดนี้นะ สงสารคนใช้จอยมั่งนะ เดี๋ยว ไม่ใช่แม่งละจอยโอ้โห เมืองนี้ช่างสวยงามศิวิไลเหลือเกินต้นไม้สักต้นไม่มีเขียวอือเป็นภูเขาลูกนึงเลยโอ้เพลงนี้มึงชิลมากเพลงนี้ชิลมาก ยันเดเรเอ้าเฮ้ยเอ้าไอเบนปูนไม่ดีเอ้ยปูนยังไม่แห้งชิบหายจากบทเรียนเมื่อกี้นี้นะครับสอนให้รู้ว่าห้ามขับจักรยานไปโดนปูนที่ยังไม่แห้งนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่ไปเมืองแล้วนะจ๊ะซึ่งไม่รู้ว่าเมืองมันมีอะไรเห็นแต่ภูเขากระตึกที่ไม่มีหน้าตรงหน้าต่างเหมือนก้อนอะไรสักอย่างตั้งอยู่ตรงนั้นเหนื่อยใจจริง โรงเรียนอันแสนกว้างใหญ่ เดินออกไปได้ปะเนี่ย เมื่อกี้ยังไปเมืองได้แล้วเอาเฮ้อ โรงเรียนอันแสนกว้างใหญ่แต่ก่อนอื่นเลยยันเดเละยุคใหม่ต้องอย่างนี้ เข้ายันเดเละหน่อยเฮ้ยโอ้ ยันแม่ละมึง จิ้งจอกเก้าหางยังอายนารูโตะยังสิ้น เราเอ้ยพี่คิวมอนแค่พี่คิวมอนแค่ รู้สึกว่าเอาเวลาไปทำทรงผมนะครับไอ้10%นี้ไอ้10%นี่คือตาเป็นตาแดงเหรอครับแล้วไม่มีผ้าเหรอครับแล้วใช้ผมปิดแทนนี่มันเป็นตาแดงใช่ไหมโอ้โหผมว่าทรงผมไอ้เนี่ยเฟี้ยวสุดละแสกกลางด้วยมีแสกกลางแล้วมัดจุกข้างหลังอ่ะเหมือนอะไรวะเหมือนผู้หญิงก็ทรงเดิมครับผู้ชายทรงผมเปลี่ยนไปครับทรงเราก็เปลี่ยนเช่นกันไหนมีโอ้มีทรงใหม่เยอะทรงนี้เห็นแล้วโอ้สุดยอดอ้าวเบจิต้ามาไงชาลาเฮดชาลา มีห้องน้ำอัปเดตมาใหม่ด้วยสิ่งที่เราใฝ่ฝันมากที่สุดครับห้องน้ำหญิงครับ อะไรเนี่ยเอาเมื่อกี้คือ turn on แล้วโอ้โห on นึกว่าไม่ได้เปิดบั๊กโอ้ห้องน้ำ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 สรุปมีห้องน้ำห้องนี้อันเดียวที่ใช้ได้เพราะแม่งมีน้ำเพราะแม่งมีน้ำ อ๋อแต่ก่อนอื่นเลยนะปิดไฟช่วยจ้านะไอ้หนูได้ข่าวว่ามีห้องคอมใหม่นี่อันนี้ห้องพยาบาลนะถ้าจำไม่ผิดอ่ะอ๋อไม่ใช่หรอเอาเปลี่ยนห้องพยาบาลไปไว้ไหนไม่นะพยาบาลของฉันไปไหนเอาประตูเดียวกันนี่หมดแล้วกูจะเปิดซ้ำทำไมเนี่ยห้องพยาบาลต้องอยู่ตรงนี้อ้าวไม่ใช่นี่มันหลังโรงเรียนห้องพยาบาลไปไหนห้องพยาบาลห้องพยาบาลไปไหนห้องพยาบาลไปไหนห้องไป สวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนางพยาบาลสุดสวย โหเอา 10% กูไปนี่คือมึงยังเดินทะลุได้อยู่สินะเนี่ย สวัสดีค่ะนางพยาบาลคนสวยคนละไซส์เลยหมายถึงต้นขานะครับคนละไซส์เลยหมายถึงต้นขานะ รู้สึกตรงนี้สามารถเอาไป ทำเป็นสลิงฉีดยาแล้วพาคนไปกินตับที่บ้านได้ด้วยนะฮะ โอเคเพราะฉะนั้นก็เก็บไว้ในตัวก่อนนะครับเดี๋ยวเราอาจจะลักพาตัวคนกลับบ้านก็ได้นะครับแต่ก่อนอื่นเลยวิธีลักพาตัวคนกลับบ้านนะครับเราต้องโอ้ยจะกระแดะทำเหี้ยเนี่ยนะวิธีลักพาตัวคนกลับบ้านนะครับต้องคือเราต้องไปเรียนหนังสือแล้วเรียนหนังสือนี้ไปทางไหน ห้องนี้นะสวัสดีค่ะอาจารย์มาเรียนหนังสือค่ะ โอ้ยกระแดะชิบหายเลยไม่ครับพอดีเห็นคนที่โรงเรียนพูดอย่างเงี้ยกัน กดเลข5เลข8เหรอ เลขอะไรวะ อันนี้เลยมั้งเล่นเอาไปโอเค เรียนจบคลาสแล้วจบคลาสแล้วสิ ตอนนี้เรายังอันนี้ไม่ได้นะครับมันจะมีปุ่มปุ่มนึงเนี่ยที่กดเป็นเนี่ย follow follow ทั้งอย่างนะฮะมันถึงจะพาคนไปกินตับที่บ้านได้นะฮะนี่เมื่อเราฆ่าหนึ่งนักเรียนได้ใช่ไหมครับเราต้องฆ่าอาจารย์ได้เนาะเราต้องลองดูนะฮะไม่ลองไม่รู้ก่อนอื่นเลยเราต้องเอาของการ์ตูนญี่ปุ่นทั่วไปฮะคัตเตอร์ฮะไปคัตเตอร์คัตเตอร์ที่จริงเราก็ไม่ต้องรอให้มันเดินตามก็ได้นะแค่ฆ่า เราต้องไม่ฆ่าดิแค่เอาเข็มฉีดยาจิ้มมันแล้วก็ลากไปตรงโรงยิมถึงจะพามันกลับบ้านได้นะแล้วพาไปกินตับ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 
สวัสดีคุณครูคะพอดีว่าหนูอยากจะปรึกษาอะไรหน่อย
ค่ะ ไปตายซะอีก เอ้ยโอ้โห นี่แกจะรังจะทำอะไรนะ เฮ้ยโอ้ยอาจารย์แม่งโหด บทเรียนเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าไปย้ำกับอาจารย์เช้าวันใหม่เพิ่มขนาดมันเป็นสัจธรรมของโลกอยู่แล้วครับที่สาวยันจะหัว โอเคฮะมีคนเหมือนมีคนบอกว่าไอเนี่ยเป็นผีจริงเหรอผีจริงเหรอไปดู Comment ในคลิปก่อนเห็นบอกว่าเป็นผีผีอะไรกับพริบตาได้เนี่ย ตอนนี้รู้สึกเหมือนเซมไปจะยังไม่มาลืมหยิบอาวุธมาอีกแล้วอัปเดตก็ไม่มีอะไรมากครับมันจะมี เรียกคนไปบนดาดฟ้าแล้วก็ทำการผลักตกลงมาแล้วก็ทิ้งจดหมายเหมือนเขียนลาตายไว้อะจะต้องไปวันที่เท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันไม่ได้อ่านไม่ได้ไปดูอัปเดตของคนอื่นมาด้วยนะฮะก็ต้องขออภัยจริงๆครับคลิปนี้ผมคือคลิปแรกผมไม่ได้ตั้งใจจะมาทำแบบอัปเดตอะไรอย่างนี้หรอกเอามาเล่นแบบสนุกเรื่อยเปื่อยนะฮะเหนือละสัตว์ก็แค่เอามาเล่นสนุกเรื่อยๆเรื่อยเปื่อยนะก็ไม่คิดว่าคนจะดูเยอะขนาดนั้นนะครับก็จะเอาไงดีก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วจริงๆอ่ะคืออัปเดตมันก็มีเยอะมากได้ข่าวว่ามันมีห้องคอมด้วยนี่อย่าไปย้ำกับอาจารย์ครับอาจารย์แม่งจับกูทุ่มเลยนะครับอาจารย์อีกแล้วก๊อปปี้ระวางชัดๆเลยอันนี้น่าจะเป็นอ๋อผมจำได้อัปเดตตัวก่อนมันจะมีสวนสาธารณะตรงนี้นะ ซึ่งมึงเอามาทำไมก็ไม่รู้นะครับทำอะไรไม่ได้เลยเดินทะลุได้เหมือนเดิมนะฮะได้ข่าวว่าตอนนั้นมันมีห้องคอมนี่หว่าอุ้ยอาจารย์ไม่แย้มค่ะไม่แย้มค่ะ อาจารย์หน้าเหมือนเดิมทุกคนเลยตอนนั้นยังมีห้องคอมอยู่เลยอยู่ชั้นล่างปะเอ้ยนี่ห้องอะไรอ่ะเอ้ยอาจารย์ไม่อยู่อ่ะ บักติดอีกทะลุได้สุดยอดอันนี้ทะลุไม่ได้เว้ยโอ้โหสุดเจ๋งอันนี้ทะลุไม่ได้โอ้ยสุดเจ๋งอันนี้ก็ทะลุได้ได้ข่าวว่ามีห้องคอมนี่หว่าแต่ไม่รู้ตรงไหนนะ น่าจะเป็นอัปเดตตัวก่อนๆแล้วมั้งผมก็จำไม่ได้นะแต่มันมีห้องคอมแล้วมีคนนั่งเล่นโอสหรือโอสุอยู่นะฮะเป็นเกมแบบเกี่ยวกับเพลงอ่ะกดซะจนมือหงิกมืองอกันทีเดียวซึ่งผมก็เล่นนะเล่นกากด้วยนะ ตอนนี้คือผมอยากจะเรียนอยากจะเรียนอยากจะเรียนโอ้ยจะได้กระแดะทำเหมือนรุ่นพี่ที่โรงเรียนทำไมเนี่ยรุ่นพี่ที่โรงเรียนนี่แกพูดแบบจะเอาลิ้นเข้าคออยู่แล้วอะนี่ดาดฟ้า มาทำอะไรอะเจ้านางหนูเฮ้ยเราฆ่าคนไม่ได้ครับเอ้ยอะไรอะ อะไรก็ไม่รู้นะไปดีกว่าปล่อยให้พี่หัวเขียวคนนี้ยืนคุยไม่ได้ครับหรือนี่อาจจะเป็นพลังงานบางอย่างก็เป็นได้นะแต่ถ้าผมจำไม่ผิดนะกดตัวอะไร warp วะมี warp ด้วยนะไม่ใช่ไม่มีนะมี warp นะเว้ยกดอะไร warp วะไม่ทรงผมของฉันเอาไปไม่เอาเบจิต้าโอเซโอเซแล้วเหรอโอ้ยทรงปกิเดมี warp ด้วยนะถ้าจำไม่ผิดคือกดปุ๊บแม่ง warp เลย โอ้ไอติมไอติมอุ่นไปกินไอติมกับพี่ตอนที่2ที่3ป่ะล่ะน้องทุยไม่ใช่นะเราจะไม่ยุ่งกับเขานะ เอาเหอะนะฮะกินไอติมอุ่นไปนะ <laughs> ผมจะไม่ผิดนะมันจะมี เดี๋ยวไปเขียนจดหมายลาตายก่อนแป๊บนึง เขียนเรียกจดหมายขึ้นมาข้างบนนะฮะเราก็จะทำการไปเรียนนะฮะเร่งเวลาไปนั่นเองนะฮะ เรียนต่อครับเอ้ยแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวต้องไปเขียนไอ้นั่นก่อนดินะต้องไปเขียนไอ้จดหมายนั่นก่อนแล้วเราค่อยจัดการฆ่าคนกันเฮ้อนี่ไงตรงเนี้ยโหผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยเหมือนแนวอาจจะเป็นจดหมายรักแล้วแบบว่า ได้โปรดช่วยคบกับผมได้ไหมครับ มาที่บนดาดฟ้าเวลาตืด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 นะนี่คือเวลานะเวลากี่โมงดีสัก เหมือนรู้สึกว่าเราจะรอเอาไอ้นั่นไปตอนบ่ายสองนะเอ้ย4 โมง 4 โมงครึ่งนะฮะโอเคเพราะฉะนั้นเราก็จะทำการเขียวนี่ยังไม่ไปแล้วฉันจะทำการวางแผนฆ่าได้ยังไงกันเนี่ยแล้วก็เร่งเวลาไปครับ เร่งเวลากดตรงไหนวะ อ๋อตรงนี้ โอ้โหวับได้6 7 8 teleport นี่ไง6 7 8 2 R reboot reboot นี่ไงอัปเกรด S คือ ลบก่อนโอ้โหโอเคครับเร่งไปตอนครึ่งเลย ยังไงยังไงขึ้นมาแล้ว
Maybe I should be what's that? What's that?
What's that บ้านเองนะสิ เอ้ายังไม่ขึ้นมาอีกเหรอ น่าจะกำลังเดินขึ้นมานะฮะเดี๋ยวเราค่อย รอสักครู่นะฮะรอมันขึ้นมาก่อน รู้สึกจะมีสาระก็แค่ตรงนี้แหละการฆ่าคนสอนฆ่าคนแบบไม่เห็นผลที่เราฆ่าคนแบบนี้นะครับก็จะแบบว่า มันคิดว่าไล่จ้วงแม่งหมดโรงเรียนเลยหมดโรงเรียนแล้วทำอะไรได้ ตำรวจไม่มาจับด้วย กลับบ้านสบายใจ โคตรตอนแรกนี่แบบเล่นแบบไม่รู้อีหน่อยนี่เล่นเอาสนุกเฉยๆนะตอนแรก ผมได้ข่าวว่าสาวยันต้องอกลูกเกด แบนล่าไปเลยสาวดุนแน่ๆ นี่เวลาไปหน่อย โอเคจะขึ้นแล้ว ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วกำลังมากำลังมา เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาครับ ทำไมมันยังไม่มาอีกวะ มันเบี้ยวนัดเหรอ เบี้ยวนัดเหรอ เบี้ยวนัดเหรอเฮ้ย เฮ้ยนี่ไงมาแล้วนี่ฮะไอผมม่วงนี่แหละคือที่เราจะฆ่านะครับฉะนั้นก็ไปแอบก่อนไปแอบก่อนไปแอบก่อนมาแล้ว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  นี่เนียนสุดๆเลย <laughs> รอขึ้นมาครับรอขึ้นมามันมาแล้วครับมันมาแล้วมาช้าเลทไป 5-6 นาทีเนี่ย ไปเลยอีหนูไปเลย ตรงนั้นแหละ ตรงนั้นแหละอีหนูตรงนั้นแหละ อ๋ออ๋ออ๋อ เดินไปอีกเดินไปอีกเดินไปอีกตรงนั้นแหละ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  รู้สึกเหมือนไอ้ผมม่วงนี่นะมันชอบรุ่นพี่เหมือนเรานะครับมีวิธีฆ่ามันหลายวิธีมากมันเอามันกลับบ้านก็ได้ นะครับไม่ว่าจะจับหัวมันกดน้ำลงชักโครกก็ได้แล้วก็กลับจับมันกดตรงสระน้ำหน้าโรงเรียนก็ได้นะครับโอ้โหคนสร้างนี่เกลียดไอ้หัวม่วงมากนะครับวันนี้ผมจะมาแค่อุ้ยนี่ไงผัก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 ซายโยนาระแล้ว bye bye นี่แน่ นี่แน่ โอเคครับแล้วก็เอาจดหมายวางไว้อ๋อเราไม่มีจดหมายนี่หว่าลืมเขียนชิบหายแล้วเอ้ยเราไม่มีจดหมายปกตินะผมไม่รู้ว่าจดหมายนี่มันเอามายังไงนะผมจำไม่ได้เหมือนกันนะเขียวนี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเพราะฉะนั้นเราก็เอาตามจริงนะมันจะมีจดหมายให้เราวางไว้เหมือนจะเป็นการเขียนลาตายนะแต่อันนี้รู้สึกเหมือนว่าถ้าผมทำไปแล้วผมกลัวจะเป็นแบบ เยอะแล้วเยอะแล้วเยอะแล้วเดี๋ยวขอดูผลก่อนจะเป็นยังไงนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยมันจะสามารถจับอีหัวม่วงเนี่ยมากดน้ำตรงนี้ได้โอเคเพราะฉะนั้นก็สำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะถึงจะไม่สนุกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับจริงๆเพราะตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยจะรู้อัปเดตเกี่ยวกับอะไรมันกับเกมนี้มากเท่าไหร่นะแต่ก็ ไอเพลงเวนเอ้ยปิดก่อนโอเคงั้นสำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวขอออกไปก่อนนะ สำหรับสกูลนี้จบลงด้วยดีนะ เดินกลับบ้าน เหมือนคุณครูจะเจอศพนะครับแล้วโทรเรียกตำรวจ ไม่เฟลนะครับคือทางเนี้ยคือถ้ามันไม่ขึ้นเป็นอันนี้คือเหมือนตำรวจจะแบบว่าสรุปว่าเป็นการฆ่าตัวตายก็คือผมไม่มีจดหมายวางไว้โอเคงั้นก็สำหรับคลิปนี้จบแล้วกันนะโอเคบาย